แปดร้อยกว่าล้าน ชั่วมากเลย ชั่วมากเลย ทำไปได้ยังไงแก่จนป่านนั้นแหละถ้าเป็นพระหนุ่มๆเพิ่งเป็นพระมาหงมาหายัง ไอ้ห่าหำก็เหี่ยวแล้วมึงไปทำได้ยังไงวะรุ่นเรานี่แม่นหำเหี่ยวแล้ว ไม่มีสามัญสำนึกเลยไอ้ เลวจริงๆ คือ คนถ้าสึกจากความเป็นพระเนี่ยคนที่บวชพระไปแล้วสึกแล้วเนี่ยเขาจะเรียกทิศ บ้านนอกเราจะเรียกทิศนะครับ บวชพระพรรษาหนึ่งแล้วสึกไปเขาจะเรียกทิศนั่นทิศนี่เช่นผมบวชไปพรรษาและสึกมาเขาจะเรียกทิศนำหน้าถือให้เกียรติทิศย่อมาจากคำว่าบัณฑิต นะครับถือว่าได้บวชได้เรียนแล้วนะครับได้บวชได้เรียนแล้วจะเรียกทิศนะครับ แต่ไอ้แย้มเนี่ยมันปราชิก คำว่าปราชิกเนี่ย ในพระพุทธศาสนากำหนดไว้คร่าวๆให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆทำผิดสี่อย่าง หนึ่งร่วมประเวณีกับสาวจนอสุจิเคลื่อนนะครับร่วมประเวณีนะครับ แม้เข้าไปกึ่งองคุลีก็ถือว่าร่วมประเวณีแล้วนะครับ ยังไม่มีพยานหลักฐานว่าไอ้สมีแย้มเนี่ยไปร่วมประเวณี แต่ผิดข้อสอง คือลักทรัพย์ ลักทรัพย์หนึ่ง สมัยพุทธกาลก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งบาทหนึ่งบาทขึ้นไปอะไรอย่างนั้นนะครับลักทรัพย์เนี่ยถือว่า ปาราชิกนะครับหลักเกณฑ์ข้อที่สองให้แย้มโดนหลักเกณฑ์ข้อที่สอง ยักยอกเงินวัดไปนะครับคำว่ายักยอกเนี่ย ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญานี่นะครับถ้าทรัพย์นั้นมาอยู่ในความครอบครองของเราและเราเอาไปใช้ นะครับโดยไม่มีสิทธิ์เขาเรียกว่ายักยอกแต่ถ้าแอบ จิกไปลักไปอันนี้เขาเรียกว่าลักทรัพย์แต่ถ้าใช้กำลังประทุษร้ายเขาเรียกว่า อ่า ชิงทรัพย์แต่ถ้าฉกฉวยเอาซึ่งหน้าคว้าปั๊บแล้ววิ่งหนีอันนี้เขาว่าเรียกว่าวิ่งราวทรัพย์ แต่ถ้า ไปชิงทรัพย์โดยใช้กำลังสามคนขึ้นไปเขาเรียกว่าปล้นทรัพย์ไอ้แย้มผิดฐานนี้ครับ เพราะนั้นปาราชิกคำว่าปาราชิกเนี่ย ขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที นะครับ ขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที มีพระ ในวัดออกมาโต้ว่าเฮ้ยมหาแย้มนี่ยังไม่ได้สึกนะ เดี๋ยวก็กลับมาห่มผ้าเหลืองได้ ก็ปาราชิกแล้วท่านก็ร่ำเรียนมาจน ขนาดนี้แล้วไอ้ห่ายังไม่รู้เลยจะไปสอนชาวบ้านได้ไงวะ ถ้าปาราชิกนี่คือขาดกว่าจากความเป็นพระครับ ปกติกระชากผ้าเหลืองเอาตีนถีบออกได้เลย นะครับ ผมตั้งแต่เป็นร้อยตำรวจเอกแล้ว ถ้าพระปาราชิกเนี่ยบอกจะสึกไม่สึก ถ้าสึกนิ่งๆก็เปล่งวาจาว่า อาตมาขอสึก พอปาราชิก เปล่งวาจาต่อหน้าคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับถือว่าสึกแล้วครบองค์ประกอบแล้ว แต่ว่าไม่สึกก็ตีนถีบแล้วก็ชากผ้าเหลืองออกอันนั้นก็ถือว่าครบองค์ประกอบ นะครับ ครบองค์ประกอบ แต่ช่อง ไอ้ TikTok มันแบนผมไปอีกแล้วนะครับช่างแม่ง นะ นะครับช่างมันนะครับปล่อยมัน มันแบนผมไปอีกแล้วมันบล็อกอีกแล้วไม่รู้เป็นที่อะไรนักหนา นะ สิบชาวไร่ถูกลบออกละเมิดชุมชนของเรา เดี๋ยวนะครับ ผมดูก่อนมันว่าไง นี่ไง มันหลักเกณฑ์มันเยอะครับมาเนี่ยบล็อกผมเลย เดี๋ยวนะผมดูเดี๋ยวนะ ปล่อยมันเถอะครับคือก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตผมนะไอไอไอ TikTok นะครับไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตผมนะครับ ก็ไลฟ์ช่องทางเดียวกันนะ ผมมานะฮะ ไปตัดผมมาก็มันรู้สึกรำคาญฮะ รำคาญข้างหลังเนี่ยผมก็เอากรรไกรซอยหนีบหนีบหนีบ หนีบรอบหัวแล้วได้มากรอบหนึ่งเลย เออสระผมแล้วมันโล่งดีแต่ปรากฏมันแหว่งข้างหลัง <laughs> แหว่งข้างหลังก็เลยต้องไปให้ช่างเขานะ ต้องไปให้ช่างเขา ตัด ไม่ได้ขี้เหนียว เงินทองอะไรครับแต่ว่า บางทีมันไม่มีเวลาที่จะออกไปตัดนะฮะ วันพุธไม่ให้ตัดวันพฤหัสไม่ให้ ถอนวันศุกร์ไม่ให้เผาอะไรลักษณะนั้นนะครับผมคนโบราณนะฮะก็เลย ไปตัดมา ช่างเขาบอกเอารองทรงต่ำนะบอกไม่เอาเดี๋ยวมันยาวเร็ว ก็บอกให้ขึ้นรองทรงสูงเลย นะครับให้ขึ้นรองทรงสูงเลยแล้วก็ ตัดแล้วก็คุ้มไปได้สองเดือนเลยครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะครับก็มาพบท่านเดี๋ยวท่านจะรอนะครับ น้องๆลูกๆหลานๆก็ถ้าผมไม่ไลฟ์ก็จะไม่มีคลิปไปตัด กันไปต่อกันนะครับ จะไม่มีรายได้กันนะ เข้าใจครับ วันหยุดนี่สุขใจที่สุดครับมาเนี่ยถือว่ามีความสุขนะครับวันนี้นะฮะ ถือว่ามีความสุขนะครับที่จริงอยากจะนอนให้มันยาวให้สะใจเลย พรุ่งนี้ก็ต้องเริ่มทำงานกันแล้ว นะฮะ อยากจะนอนให้สะใจเลยนะครับ มีลูกชายเจ้านิลวัฒน์นะฮะ เขาได้ ทุเรียนจากเพื่อนเขานะครับจากเพื่อนนายตำรวจเขาเนี่ยฮะเพื่อนนายตำรวจนี่นะครับ ส่งทุเรียนก้านยาวมาให้นะครับ ชื่อนี่ ธิดาชาวสวน ธิดาชาวสวนนะฮะ ส่งส่งทุเรียน มาให้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นทุเรียนออร์แกนิกครับ อยู่จันทบุรีมั้งครับเป็นนายตำรวจรุ่นเดียวกับลูกชายเขาเป็นเพื่อนรักกันนะครับส่งทุเรียนมาให้คุณพ่อ กินนะครับ คุณพ่อก็เห็นแล้วก็ กดไปสักสี่ภูเลย <laughs> กดไปสักสี่ภูเลยแทนอาหารไปมื้อหนึ่งนะครับยังเก็บไว้ในตู้เย็นอีกนะครับมีทั้งหมด แปดภูครับมาทุเรียนชาวสวนนะครับ ออร์แกนิกไร้สารไร้สารนะครับก็โฆษณาให้เขาหน่อยนะครับเขาอุตส่าห์ส่งมาให้กินฟรีนะฮะ มื้อ ที่จริงเขาห้ามกินเกินหนึ่งเม็ดครับผมกดแทนข้าวไปเลยกินแล้วมันอร่อย กินแล้วมันอร่อยนะครับก็แทนข้าวไปเลย เดี๋ยวนะ สั่งในเพจในอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเขาขายในพงในเพจเด็กรุ่นใหม่มันน่าจะขายในเพจ ก้านยาวก็จะราคาสูงหน่อย นะ ก้านยาวก็ราคาสูงนิด เขาบอกว่าก้านยาวนะผมก็ ที่จริงผมนี่กินได้งั้นแหละครับ จะก้านยาวจะกระดุมจะหมอนทองอะไรก็กินได้งั้นแหละครับ มา มีเพื่อนผมนะเขา ไอ้ประสานเนี่ยไปอยู่ที่ลับแลอุตรดิตถ์นะครับเขาก็ไป เอาทุเรียนเอาเม็ดทุเรียนนะเป็นทุเรียนเม็ดนะเป็นทุเรียนนะพันหลงลับแลอะไรเงี้ยหลินลับแลหลงลับแลอะไรเขาก็ไปปลูกตามป่านะครับ ไม่ได้ไปถางป่านะ ไม่ได้ไปถางป่าให้เตียนนะครับ ปลูกทุเรียนหมกไว้ ในป่าตรงที่ที่มันโปร่งๆหน่อยโล่งๆหน่อยนะครับ เขาก็ไปปลูกก็ได้กินเหมือนกันนะ ก็ได้กินเหมือนกันไม่ได้รดน้ำรดอะไรเลยนะไม่ได้รดน้ำรดอะไรเลย ปลูกให้มันขึ้น แบบธรรมชาติแต่ถ้าเอากิ่งพันธุ์กิ่งตอนไปปลูกไม่ค่อยรอดไม่ค่อยรอดนะฮะ นี่มันเอาเม็ดไปปลูกครับเอาเม็ดที่สมบูรณ์หน่อยไปปลูกนะครับ ปลูกนี่ต้องปลูกต้นฝนครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นฝนตอนนี้ปลูกได้แล้ว นะครับใครมีเม็ดพันธุ์ทุเรียน ดีๆก็หมกตามป่าตามชายบ้านไปอะไรไปนะฮะ ก็ไปปลูกแล้วก็ ปล่อยตายเราก็ไม่เสียดายไง มันจะตายก็ไม่เสียดายครับก็ไปปลูก นะครับเผื่อมันได้กินลูกนะฮะ เผื่อมันได้กินลูก